สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC พระเครื่องทุกท่านนะครับผม พบกับโจแจนพระเครื่องนะครับ EP ที่ 346 ครับ วันนี้ได้พระบ้านๆมาหนึ่งชุดนะครับ มาแบ่งปันพี่ FC นะครับผม สนใจชื่นชอบยังไงก็โทรมาสอบถามโทรมาปิดได้ที่เบอร์ 0892141595 นะครับโจแจนพระเครื่องนะครับ มีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะครับ มาดูพระรายการแรกกันดีกว่าครับ พระรายการแรกครับ นี่ครับเลี่ยมเดิมครับ อันนี้เป็นพระศิวลีหลวงพ่อผางนะครับ พระศิวลีหลวงพ่อผางเนี่ยสวยครับ พระองค์นี้สวยเดิมๆนะครับ นี่ฮะ หลวงพ่อผางครับ นี่ครับ นี่นะฮะ เลี่ยมเดิมเลี่ยมเดิมเลี่ยมเก่าเลี่ยมจากวัดเลยนะครับ สวยงามครับ นี่ฮะเลี่ยมแบบ แหม่น่าใช้ครับนี่ครับ พระศิวลีหลวงพ่อผางครับ นี่ฮะ วัดขอนแก่นนะครับ สวยเดิมๆครับนี่ครับ เลี่ยมเดิมจากวัดเลยนะครับ ไหลเดิมๆครับ นี่คือพระศิวลีหลวงพ่อผางครับ นี่ครับ พระศิวลีเอา350ครับผมพระศิวลีหลวงพ่อผางนะครับ สวยเดิมๆครับ ต่อไปรายการที่ 22ครับ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านครับนี่ฮะ เนื้อว่านนะครับ อันนี้ผมไม่ทราบปีนะครับเขาเลี่ยมเก็บอย่างนี้เลยฮะเป็นว่านเก่าจริงครับ พิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ยังมีคราบว่านให้เห็นอยู่นะครับ นี่ฮะร่องรอยการ กระทอบไปนิดๆครับ แต่เห็นว่านครับ เนื้อว่านแล้วพระ เนื้อแห้งเก่าครับ อันนี้ไม่ทราบวัดครับผม นี่นะฮะทราบวัดจัดไปเลยนะครับ นี่ฮะ หลวงปู่ทวดพิมพ์สี่เหลี่ยมเนื้อว่านนะครับนี่ฮะ ลงรักไว้นะครับ นี่ฮะสวยเดิมๆครับ เอา450ครับผม นี่ฮะ450หลวงปู่ทวด ลงรักนะครับรายการที่2ต่อไปรายการที่3ครับ รายการที่3นี่เป็น นี่ฮะอันนี้พระกิ่งครับพระกิ่ง กิ่งเก่าครับดูนะครับ กิ่ง เนื้ออมเขียวนี่ครับ เห็นไหมครับนี่เนื้อเกินนะครับ หล่อโบราณเห็นไหมครับหล่อโบราณมี ร่องรอยเนื้อเกินมีคราบดินเบ้าครับ นี่เห็นไหม เก่านะครับนี่ครับ พระกิ่งครับกิ่งอุดกิ่งใหญ่ด้วยนะครับนี่ฮะ ข้างหลังเขาก็จะเป็นนี่ฮะเป็น ยันน่าจะเป็นยันอุนะครับนี่ฮะเนื้ออมเขียวสวยเดิมครับ อันนี้เอา450ครับผม นี่ฮะ เอาเบาๆครับพระกิ่งเก่าอย่างนี้ฮะ450นี่ครับรายการที่3นะครับ ต่อไปรายการที่4ครับ ที่4อันนี้เป็นปิดตา เนื้อเมฆพัดหลวงพ่อเดิมนะครับนี่ฮะ หลวงพ่อเดิมครับ ปิดตาสองหน้านะครับ เมฆพัดหลวงพ่อเดิม อันนี้สวยเดิมๆเลยนะครับ นี่ฮะร่องรอยการตัดช่อนะครับนี่ตัดแล้วก็ นี่ฮะอาจจะตัดไม่ดีกระทอบไปนิดๆเพราะว่า เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับ ที่จะ แตกหักได้ง่ายครับแต่อันนี้องค์นี้ยังสมบูรณ์อยู่ครับนี่ฮะ นี่เอา350ครับเมฆพัดหลวงพ่อเดิม2หน้านะครับปิดตา เก่าคลาสสิกมากครับ350ครับรายการที่4ครับ ต่อไปรายการที่5ครับ ที่5นี้ผม นี่ฮะ ที่5เป็นงบน้ำอ้อยครับนี่ฮะงบน้ำอ้อยเนื้อ ชินตะกั่วนะครับ นี่นะฮะตะกั่วเก่าด้วยนะครับดูนะฮะ โอ้พระ สุดยอดเลยครับนี่ครับ นี่ฮะเก่าไม่เก่านะครับหาที่รู้ที่จัดไปครับ นี่ฮะงบน้ำอ้อยเก่าๆเนี่ยชินตะกั่วเก่า ดูนะครับ เอา350ครับงบน้ำอ้อยเนื้อชินตะกั่วเก่า350รายการที่5ต่อไปรายการที่6ครับ ที่6วันนี้ผมได้สมเด็จมาหนึ่งเนี่ยสมเด็จนะครับนี่ฮะ เป็นพระสมเด็จ เราดูด้านหลังนะครับโอ้พระองค์นี้สวยคลาสสิกจริงๆนะฮะ นี่นะครับด้านข้างนะครับ ดูเนื้อกันนะครับเนื้อ นี่ฮะ สมเด็จเนื้อแบบโอ้โหสวยมากครับนี่ครับ ดูนะครับเนื้อมันมาก ดูด้านข้างนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ด้านหลังครับเนื้อเขานี่ครับ นี่เป็นธรรมชาติมากครับ โอ้โหดูนะครับ นี่ครับร่องรอยคราบความเก่าครับนี่ฮะเนื้อ ดูนะครับ นี่เอา400ครับผมสมเด็จองค์นี้ขออนุญาตเปิดที่400 บาทนะครับ รายการที่6นะครับ ต่อไปรายการที่7นะครับเป็น นี่ครับรายการที่7อันนี้เป็นพระสมเด็จอีกองค์นึงนะครับพระองค์นี้นี่เนื้อจัดจ้านมากครับนี่ครับ นี่ครับรายการที่7นะครับ จะให้ดูเนื้อขององค์พระนะครับ โอ้เนื้อแบบเน่าครับเน่าๆนี่ฮะ เห็นไหมครับ ค่อยไล่ดูนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะเนื้อสวยมากๆครับพระองค์นี้ ดูนะครับ ดูด้านข้างครับเห็นไหม ชัดเจนครับตัวตัดครับนี่ฮะ ดูด้านหลังนะครับ นี่ครับเห็นไหมเนื้อ เนี่ย โอ้ยเนื้อสุดยอดเลยครับ นี่ฮะ ดูนะครับธรรมชาติเก่าจริงครับ เห็นไหมครับตัวตัดด้านข้างครับเนื้อเก่าได้ใจครับภาพนี้ เอา นี่เอา450ครับผม นี่ฮะขออนุญาตเปิดที่410ดูเนื้อนะครับ โอ้ต้องจัดแล้วครับเนื้ออย่างเงี้ยนี่ฮะเห็นไหม โอ้เนื้อแบบ นี่ฮะร่องรอยการปริแยะเป็นธรรมชาติครับนี่ครับ โอ้สวยจริงครับ450ครับรายการที่7นะครับเนื้อ สวยจริงครับนี่ฮะ450ต่อไปรายการที่8ครับ รายการที่8 นี่เป็นรูปหล่อครับผม หล่อหลวงพ่อเงินครับ ขออนุญาตแกะเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับเนื้ออาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับนี่ฮะ นี่ครับ เนื้อแบบคลุกคลุกคลักๆนี่ครับ เห็นไหมครับเนื้อแบบธรรมชาติมาก อันนี้น่าจะเป็นร่องรอยการแต่งครับของชาวบ้านนะครับ แต่งแบบ นี่ฮะ จะแต่งองค์พระแต่ทีนี้ พระมาอย่างนี้นะครับนี่ฮะ เห็นไหมครับ โอ้ร่องรอยความเก่าธรรมชาติ นี่ฮะร่องรอยยุบย่นของ ความธรรมชาติของความเก่าครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ เนื้อระเบิดระเบิด350ครับผมหลวงพ่อเงินนะครับรายการที่8เนื้อระเบิดระเบิดอย่างนี้ต่อไปรายการที่9ครับ รายการที่9เอานี่ดีกว่าครับ รายการที่9เป็นพระนี่ฮะสมเด็จพิมพ์วัดเกตนะครับนี่ครับ พิมพ์วัดเกตแล้วดูนะครับความเก่า ความเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ฮะ โอ้ ดูนะครับ นี่ครับผม นี่คือเนื้อหาครับ นี่ฮะเราดูนะครับ เห็นไหมครับ นี่ฮะธรรมชาติเขาเราสวยจริงครับพระเนื้อสวยมากครับ นี่ฮะ ดูนะครับ ด้านหลังนะครับนี่ฮะ เด็ดพิมพ์วัดเกตชโยนะครับ นี่นะครับ นี่ฮะ เนื้อจัดจ้านครับเนื้อจัดจ้าน นี่ครับ นี่ครับองค์นี้ขออนุญาตเปิดที่เอา500 บาทนะครับนี่ครับ500 บาท รายการที่9นะครับผม500 บาท ต่อไปรายการที่10ที่10เป็น นี่ฮะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นี่ฮะพระ สวยจริงๆครับพระองค์นี้นะฮะมีเส้นสังกตินะครับความเก่าความแห้งธรรมชาตินะครับ นี่นะครับ สวยงามครับ นี่ครับ เราดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้เอา500ครับผมขออนุญาตเปิดที่500 บาทนะครับนี่คือสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับรายการที่10นะครับ ต่อไปรายการที่11นี่เป็นนี่ฮะพระสมเด็จ ไม่แน่ใจว่าเป็นพิมพ์สังกติว่าแต่ความเก่าคนนี้บอกตรงแล้วว่าจัดจ้านมากครับ จัดจ้านนะครับดูนะฮะเห็นไหมครับ ดูเนื้อนะครับพิมพ์เนี้ยโหเราดูเนื้อนะฮะนี่ เก่าไม่เก่านะครับดู โอ้โหดู เราดูนะครับเนื้อนี่แกร่งเป็นธรรมชาติเลยครับนี่ครับ ดูนะครับ ด้านหลังนะครับ เห็นไหม ร่องรอยการปริแยะนี่คือธรรมชาติครับเนี่ยเนื้อแก่ปูนนะครับ นี่ฮะเนื้อแก่ปูน โอ้โห เนื้อแบบเหมือนสังขยาเลยนะครับนี่ฮะ นี่ครับ สวยจริงพระองค์นี้นะฮะองค์นี้นะครับ นี่นะฮะ อันนี้เอา550นะครับรายการที่11นะครับนี่ฮะ ดูนะครับนี่ครับ550ครับจัดไปครับผมรายการที่11สมเด็จสวยๆนั่นเลยครับต่อไปรายการที่12ครับ12นี่เป็น นี่ฮะรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับ องค์นี้มีขี้เบ้าด้วยนะครับนี่ฮะเบ้าแบบเบ้าลอยอ่ะ ดำๆตามองค์พระนี่ครับนี่ฮะ เห็นไหมครับ เราดูนะฮะเห็นไหมครับร่องรอยริ้วจีวรคมนะครับ นี่ฮะเบ้าลอยครับอยู่ตรงตานะครับนี่เป็นพิมพ์นิยมนะครับ ที่เบ้าลอยเบ้าแบบ เบ้าดินขี้วัวอะไรนะครับนี่ฮะ ดูเห็นไหมครับนี่ฮะ เห็นไหมครับ ความเก่าเขาแล้วคลาสสิกจริงๆครับนี่ฮะ ดินเบ้าครับเนี่ยฝังตามที่ องค์พระร่องรอยตามที่ ตรงที่แบบ นี่ฮะ เห็นไหมครับ ตามซอกตามอะไรนะฮะ เราดูใต้ฐานนะครับเห็นไหม ใต้ฐานก็ยังมีดินเบ้าให้เห็นอยู่นะครับนี่ครับ โอ้สวยงามครับองค์นี้นี่บอกตรงว่าจัดจ้านมากแล้วสวยจริงๆครับเนื้อหา นี่ฮะเห็นไหม นี่ครับ ดูนะครับ นี่ฮะมีดินเบ้าแล้วก็ดิน นี่ฮะตรง สังกติตรงนี้นะครับนี่ฮะมีดินเบ้าแล้วก็เม็ดแร่ดินเบ้าจมอยู่ด้วยนะครับองค์พระเห็นไหมครับ นี่ฮะ โอ้น่าค้นหาแล้วคลาสสิกจริงๆครับองค์นี้ อันนี้เอา550นะครับพระองค์นี้นะครับหลวงพ่อเงินองค์นี้นะฮะ550ครับอันนี้ นี่ครับ550รายการที่12ครับวันนี้ได้มาไม่เยอะนะครับ ต่อไปรายการที่13ครับ13นี่คือ นี่ฮะ ผมได้สมเด็จปกโพนะครับ อันนี้เป็นวัดบ่อวินนะครับวัดบ่อวิน นี่ฮะวัดบ่อวินจังหวัด นี่ฮะ ชลบุรีนะครับ เป็นเนื้อออกน้ำมันหน่อยนะครับเป็นสมเด็จปกโพ อันนี้น่าจะเป็นหลวงปู่ทิมปลุกเสกครับหรือร่วมปลุกเสกด้วยนะฮะนี่ฮะ วัดบ่อวินนะครับ นี่ครับปกโพนะครับเนื้อแบบจัดจ้านมากผมได้มา3องค์นะครับข้างหลังก็จะเป็นยันแบบนี้ครับนี่ฮะ ยันวัดบ่อวินเลยนะครับ3องค์ นี่ฮะเจ้าของเขาเก็บไว้ดีมากครับสวยจริงๆนี่ครับ นี่ฮะยันก็จะเป็นแบบนี้ครับข้างหลังนี้ฮะเป็นไง นี่ครับ นี่นะครับ โอ้สวยจริงๆครับ วัดบ่อวินครับหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับนี่ฮะ นี่ครับมีอยู่3องค์นะครับ นี่ครับ3องค์องค์นี้มีตำหนิหน่อยนึงนะครับ นี่ฮะองค์ที่มีตำหนินี้ผมเอา350นะครับ นี่ครับ ส่วนองค์ที่สวยๆ2องค์นี้ผมขออนุญาตเปิดที่องค์ละ400นะครับนี่ฮะ องค์ละ400นะครับวัดบ่อวินนะครับลอง search เข้าไปหาข้อมูลดูนะครับเป็นสมเด็จ ปกโพนะครับ นี่ฮะปกโพหลังยันอย่างนี้เลยครับนี่ฮะ องค์สวยๆขออนุญาตเปิดที่400นะครับผม องค์ละ400ครับ ต่อไปรายการที่14นี่คือ อันนี้ครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินดูนะฮะ ดูนะครับจอบเล็กสภาพใช้มาหน่อยครับ เนี่ยแข้งตรงนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะ นี่หูปิงธรรมชาติครับ อุลพะเนี่ยฟอร์มสวยเงี้ย450ครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับ450นี่นะฮะ พระสภาพใช้หน่อยครับ แต่ก็ยังสวยอยู่นะครับนี่ฮะ นี่จอบเล็กเห็นไหมครับ โอ้น่ารักมากแข้งตรงครับ450รายการที่14ต่อไปรายการที่15นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะครับอันนี้บล็อกกากนะครับ นี่ฮะบล็อกกาก เป็นบล็อกกากนะครับ นี่ฮะสวยเดิมๆครับบล็อกกาก เห็นไหมครับ นี่ฮะตัวตัดโบราณนะครับ ตัดบีนะครับผม หลวงพ่อจงเหรียญกันภัยนะครับ บล็อกกาก นี่องค์นี้มีบ่าหูหูปิ้นนะครับนี่ธรรมชาติครับ พระองค์นี้สวยเดิมๆเลยนะครับนี่สวยแบบ ธรรมชาติจริง อันนี้เขาเรียกบล็อกกากนะครับบล็อกกาก นี่ฮะ ก็ยัง สวยอยู่นะครับบล็อกกากนะครับหลวงพ่อจง450ครับบล็อกกากนะครับรายการที่15ต่อไปรายการที่16ครับ16นี่เป็นนี่ฮะ อันนี้เนื้อตะกั่วครับเนื้อชินตะกั่วนะครับมีประหลอดด้วยนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพระที่ไหนออกนะครับนี่ฮะเป็นพระ ไม่ทราบพระเกจิท่านใดออกนะครับ เก่าจริงๆนะครับนี่ฮะเห็นไหม เนื้อนี่ย่น นี่ย่นความเก่าเลย เอา550นะครับนี่ฮะเก่าไม่เก่า รายการที่16นะครับ แล้วก็รายการที่17นี่ก็อีกพิมพ์นะครับผมได้มาแบบนี้นะครับนี่ฮะ นี่ครับ ชื่นชอบยังไงก็นี่ครับ โทรมาสอบถามกันได้ครับอันนี้เนื้อเก่านะครับเจ้าของเลี่ยมเก็บอย่างดีเลยนะฮะ นี่ครับ นี่ฮะเนื้อตะกั่วชินตะกั่วเก่ามีประหลอดด้วยนะครับประหลอด เนี่ยตะกั่วแห้งๆเนี้ย นี่ครับอันนี้ก็เอา500 บาทกันแล้วกันครับนี่ฮะ รายการที่18นี่เป็นนี่ครับ เป็นพระสันนะครับผมพระสันหลวงพ่อกวยนะนี่ฮะ แบ่งปันพี่ๆ FC นะครับพระสัน พ่อกวยครับ ดูง่ายครับพระองค์นี้นี่ฮะความเก่าคลาสสิกดูนะฮะ เอา450ครับพระสันหลวงพ่อกวยนะฮะ นี่ครับ นี่ฮะผม สวยเดิมๆครับ450ต้องจัดแล้วครับผมเนี่ยเนื้อละเอียดละเอียดเก่าๆนี่ครับ นี่เห็นไหม สวยครับ450รายการที่18หลวงพ่อกวย ต่อไปรายการที่19 19นี่เป็น นี่ครับอันนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ฮะ มีเส้นพระทิพย์ใต้ องค์พระลางๆให้เห็นนะครับเราดูเนื้อพระนะครับดูพิมพ์นะฮะองค์นี้ยังมีแป้ง ข้างๆให้เห็นอยู่นะครับ นี่ฮะเราดูด้านข้างครับตัวตัดเก่า โอ้คลาสสิกมากแล้วดูด้านหลังครับเห็นไหม เนื้อหาดีครับพระองค์นี้ นี่ฮะ ตัดด้านข้างสวยมากนี่เอา400 บาทแล้วกันครับขออนุญาตเปิดที่400นะครับองค์นี้นะฮะมี นี่ฮะเก่าคลาสสิกแห้งแก๊กเลย400 บาทโอ้ราคานี้สวยงามครับ ต่อไปรายการที่20ครับ20นี้เป็นหลวงพ่อทบครับนี่ฮะหลวงพ่อทบ นี่ครับซึ่งติดจองอยู่ประมาณสัก เกือบ อาทิตย์แล้วครับนี่ฮะ ติดจองแล้วก็ไม่ติดต่อกลับมาอีกทีครับ ขออนุญาต ลงใหม่ครับ แบ่งปันครับองค์นี้เป็นพระนี่ฮะคลาสสิก เนี่ยตะไบเดิมๆเลยนะครับ แล้วเป็นพระนี่ฮะแต่ง มีตะเข็บแล้วแต่งตะไบด้านข้างครับพระ เอกลักษณ์ของหลวงพ่อนะครับนี่ อกซื่อนะครับอกซื่อ นี่ฮะวัดศิลามงเนื้อเกินนี่ครับโอ้โหดูง่ายจริงฮะ นี่ครับ นี่นะครับรายการที่20นะครับนี่ครับ สวยงามครับอันนี้เอา900 บาทครับ อกซื่อขออนุญาตเปิดที่900ต่อไปรายการที่21ครับ21นี้เป็นพระท่ากระดานน้อยหลวงปู่หลิวปลุกเสกนะครับนี่ครับเนื้อเงินนะครับหายากครับเนื้อเงินนี่ฮะ นี่ครับน่าเก็บสะสมมากหลวงปู่หลิวนะครับปลุกเสก นี่ฮะสวยเดิมๆนะครับเนื้อเงินนะฮะเนื้อเงิน นี่ครับ ท่ากระดานน้อย เนื้อเงินนะฮะ นี่เอา600 บาทนะครับอันนี้ดีจีเนื้อเงินนะครับ600 บาทนี่ฮะ ท่ากระดานน้อยหลวงปู่หลิวปลุกเสกครับปู่หลิวและแจงทองครับปลุกเสก รายการที่21ต่อไปรายการที่22 22ครับ นี่ฮะ หลวงพ่อเดิมครับหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิมนี้ไม่แน่ใจครับนี่ฮะ พี่ใดดูแล้วแบบชอบนะครับจัดไปครับผมเอา400 บาทนะครับนี่ฮะหลวงพ่อเดิมร่องรอยการแต่ง ขุด นี่ฮะแต่ง ใต้ฐานก็จะเป็นอย่างนี้ครับนี่ฮะ เอา400ครับรายการที่22ครับ ต่อไปรายการที่23 23นี้ผม ได้นี่มาครับ นี่ฮะเป็นสมเด็จ ฐานคู่ครับภาพนี้ ผมบอกตรงว่าดูคลาสสิกแล้วดูง่าย สบายตาครับนี่ฮะ มีหูด้วยนะครับหูเห็นไหมครับ นี่ฮะ นี่ครับมีเขาเรียกว่ากรอบเส้นบังคับพิมพ์นะครับนี่ฮะ แล้วดูเนื้อหานะครับ เห็นไหม โอ้เนื้อเก่าจริงครับ อันนี้นะฮะสมเด็จฐานคู่ครับฐานคู่ดูนะฮะ โอ้โหแล้วดูตัวตัดด้านข้าง เห็นไหมครับ แห้งแก๊กเลยอะ ด้านหลังนี้โหสุดยอดเลยครับดู นะร่องรอยการปริ ห้องนี้นี่ฮะคราบความเก่าเหมือน นี่ฮะเหมือนเป็นพระ ร่องรอยการปริแยะตัวตัด ขอบข้างตัดตรงครับนี่ฮะ นี่ฮะ เห็นไหมครับ นี่ครับ ฐานคู่เงี้ยเนี่ยดู ความเก่าความคลาสสิกเขานะครับนี่ฐานคู่ โอ้โหพระ นี่ฮะ นี่ครับ สวยครับพระฐานคู่นี้นะฮะสมเด็จฐานคู่ ดูนะครับ นี่ครับเอาขออนุญาตเอา700นะครับนี่ฮะเอา700นะครับ ฐานคู่นี้นะฮะ ดูนะฮะความเก่าเขานะครับเห็นไหม ดูนะฮะมีเม็ดมวลสารนะครับแล้วแห้งแก๊กเลยนะฮะ700 บาทครับราคานี้สุดยอดแล้วครับฐานคู่ ต่อไปรายการที่24ครับ24อันนี้ผมได้หมูครับเป็นเขาควายเผือกแกะนะครับ น่าจะเป็นสายชลบุรีนะครับหรือระยองสายระยองนะครับ นี่ฮะ หลวงพ่ออ่ำหรือหลวงพ่ออะไรครับนี่ฮะเป็นหมูแกะเป็นเขาแกะนะครับ นี่น่าจะเป็นหลวงพ่ออ่ำหรือมีจานด้วยนะครับ นี่ครับหรือหลวงพ่อรัตไม่แน่ใจนะครับ ว่ารัตหรือหลวงพ่ออ่ำนะครับ นี่ฮะแต่เป็นแกะเก่าจริงๆครับเป็นหมูนะฮะแกะ นี่ครับหมูแกะ เป็น เขาเรียกเขาควายเผือกนะครับ อันนี้เอา800นะครับนี่ฮะ หายากครับเครื่องรางอย่างนี้ครับนี่ฮะ จานเดิมๆเลยครับอันนี้จานมือนะครับไม่ใช่จานเครื่องนะครับจานมือครับการจานเห็นไหมธรรมชาติเขา นี่ฮะ นี่เอา800ครับผมขออนุญาตเปิดที่800 บาทนะครับ นี่ฮะหมูเขาควายแกะ เขาควายเผือก รายการที่4ต่อไปรายการที่5รายการสุดท้ายครับ นี่ฮะอันนี้เป็นพระสมเด็จอันนี้กรอบเงินนะครับเนี่ยหนาปึ๊กเลยนะ นี่ครับ นี่ครับกรอบเงิน เงินแท้เลยนะครับนี่ฮะเงินเปอร์เซ็นต์ สูงเลยนะครับแกะด้วยมือนะครับนี่ฮะใครที่หาตลับกรอบเงินอยู่นะครับนี่ฮะ แล้วก็ใครที่มองเห็น ความเก่าของผ้าองค์นี้นะครับจัดไปครับนี่ฮะแกะดูแกะให้ดูเลยนะครับ นี่ครับเป็นสมเด็จโหดูกรอบครับหนาปึ๊กเลยหนักปึ๊กเลยนะฮะกรอบโบราณเลยนะฮะ นี่ฮะ เฉพาะกรอบนี้ก็ต้องมีอย่างน้อย 1,500 ครับผม ตลับเก่าๆฮะต้องมี 1,500 ครับ นี่ฮะบวกกับพระไปด้วยนะครับ นี่ฮะ พระองค์นี้ผมดูน่าจะเป็นสมเด็จ พิมพ์บางขุนพรหมครับ ดูนะฮะเนื้อออกเข้มๆอย่างเงี้ยนี่ครับ นี่ฮะคราบเก่าคราบคลาสสิกมากครับ มาดูนะฮะเห็นไหมครับ คราบกุด้วยนะครับ นี่ฮะ โอ้โหดู นี่นะฮะ เห็นไหมเนี่ยเนื้อเขาแบบ เก่าๆแห้งๆอย่างเงี้ยนี่ครับ นี่ฮะคราบความเก่าเขานี่ครับ นี่ ดูนะครับ พระสมเด็จองค์นี้นะฮะดูตัวตัดด้านข้างดูด้าน นี่ฮะ นี่ครับพร้อมตลับเงินเลยนะครับตลับนะครับเงินหนาๆครับอันนี้เงิน เปอร์เซ็นต์เงินครับเงินเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ ตลับหนามากครับนี่ครับ พร้อมตลับเงินหนาๆครับ โอ้โห สวยมากครับนี่ครับ นี่ฮะ ตลับเงินเก่าๆหนาปึ๊กเลยนะฮะนี่ครับตลับเงิน นี่ครับ ดูนะครับความหนาของตลับเงินนะครับนี่แกะด้วยมือนะครับนี่ฮะ เห็นไหมครับตลับเงินครับ เห็นไหมครับสวยเดิมๆเลยครับนี่ โอ้สวยจริงแล้วหนาหนักด้วยนะอันนี้ขออนุญาตเปิดที่เอา 2,000 บาทนะครับนี่ครับขออนุญาตเปิดที่ 2,000 บาท ชอบยังไงแล้วก็โทรมา ต่อรองกันได้นะครับรายการสุดท้ายรายการที่5ครับ ก็ประมาณนี้ครับผมหากพี่ๆใดครับ สนใจหรือชื่นชอบภาพไหนนะครับ โทรมาสอบถามได้ครับโทรมาปิดได้ที่เบอร์ 0892141595 โจแจนพระเครื่องครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ